สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ตามเคยครับ บุญมีพาน้องๆมาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับอะตุนตูนตุนตูนจะเดินผ่านไปไหนลูก ฮะ ดูท่าเดินของนางนะคะ ยุ่ยย่ายยุ่ยย่ายท่าเดินของเขา อันนี้เป็นเป็นเอ่อเป็นคลิปที่แม่กิ่งถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ ว่าจะลงให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูก็พอดีไลฟ์ลงลงไลฟ์ดึก ลงไลฟ์ก็เที่ยงห้าทุ่มกว่าเที่ยงคืนนะคะ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ทำคลิปให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูเมื่อวานเนาะ วันนี้ก็เลยมาแต่เช้าเลยครับ จะถ่ายไว้ตอนไหนก็มีความน่ารักเหมือนเดิมครับ บุญมีของเราก็พุงพุ้ยเหมือนเดิมนะคะ พุงพุ้ยเหมือนเดิม นับวันยิ่งอ้วนขึ้นทุกวันนะคะ ยามค่ำคืนเด็กๆก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะตะมุตะมิกันแบบนี้ค่ะ แต่ละคนแต่ละคน ดูดูนางดูนาง มุดมุดตรงโน้นตรงนี้นะคะ สตูลน้อยเนี่ย ส่วนคอนโดคอนโดตอนนี้ลายบัวจองนะคะ ลายบัวจอง จองคนละชั้นคนละชั้นเลยนะคะ สี่คนเลย อาจจะเข้าได้ไหมลูก เข้าได้ไหมอาตุนตุนเข้าได้ไหมน่ะ จะปีนมาเล่นกล่องค่ะ ตอนนี้แม่เอากล่องไว้ให้เล่น ข้างบนก็เล่นกล่อง เขาเป็นที่ลับเล็บของพวกเขาด้วยค่ะ แม่จะสั่งที่ลับเล็บให้ทีไรก็ยังไม่ได้สั่งสักที ที่ลับเล็บละหมดนะคะ ก็เลยเอากล่องมาให้พวกเขาเล่นกัน แล้วก็ให้เขาลับเล็บกันด้วย หรือพ่อพ่อแม่ท่านใดอยากจะสั่งที่ลับเล็บให้กับเด็กๆก็ได้นะคะ บ้านเรายินดีน้อมรับค่ะ คอนโดก็จะพังแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นที่ลับเล็บของพวกเขา ของหลังบ้านนั่นเสาก็จะหักแล้วค่ะ เสาจะหักแล้ว เพราะว่าเชือกพอเชือกหลุดไปเขาก็ลับเล็บที่เสาเนาะ มันเป็นกระดาษ แต่ละคนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยนะคะ หนุ่มหล่อทองแท่งนอนหูตั้งเลยนะคะ นอนหูตั้งเลย เสือทั้งหลายตอนนี้ก็แน่นมากเหมือนกันค่ะ ตัวแน่นมาก แต่ละคนแต่ละคน อันนี้นำชัยนะคะ นำชัยกำลังแต่งตัว ทองอ้นก็รายงานตัวนะคะ ทองอ้นก็มารายงานตัว ทองอ้นกับพี่ทองก้อนนะคะ แมวขาวดำเล็กกับขาวดำใหญ่นะคะ พี่ทองก้อนอยู่หน้าจอถัดไปตัวเล็กนั่นคือทองอ้นนะคะ ส่วนกลุ่มนั้นทำอะไร กลุ่มนั้นกินขนมค่ะ ไม่ให้กินขนม กินขนมด้วยกินอาหารด้วยค่ะ คุณมีได้แต่นอนมองน้องๆครับ ใช่ไหมลูก ได้แต่นอนมองน้องๆครับ แม่กิ่งขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนสินค้าของแม่กิ่งนะคะ ยังไงก็ยังเหลืออีกเยอะนะคะ ยังสนับสนุนมาได้นะคะ สำหรับเสื้อผ้าของแม่กิ่งเนาะ ที่แม่กิ่งลงขายคลิปที่แล้วอะค่ะ แต่คลิปนี้แม่กิ่งไม่ได้ลง เพราะว่ากลัวพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี จะเบื่อ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงนะคะ <laughs> เพราะว่าอยากขายค่ะ อยากขาย หรือท่านใดก็เอ่ออยากจะดูดูแบบว่าไม่ได้ดูในคลิปก็ทักแม่กิ่งมาได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ เค ที จุดสองสองศูนย์สี่ เนาะ หรือโทร ศูนย์หกสอง สี่หกหนึ่ง สี่หนึ่งหกสาม นะคะ เดี๋ยวแม่กิ่งจะส่งให้ดูค่ะ ส่งให้ดูทางไลน์เนาะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเด็กๆสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งที่แม่กิ่งขายอยู่ น้ำชัยจะกินก็กินสิลูก ฮะ ไปนั่งเฝ้าอาหาร ไอ้สักเฝ้าขนม แม่ทองมานะคะ แม่ทองมา กับสายฝน งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆนะคะ พอกินเสร็จก็จะนั่งกันเนี่ยค่ะ ตะมุตะมิกัน